ว้ายคุณแม่ จะเข้ามาทำไมไม่เคาะประตูก่อนล่ะคะ
ทำไมฉันต้องเคาะประตูก็นี่มันบ้านของฉันนะฉันจะเดินไปไหนมาไหนมันก็เรื่องของฉันต้องขออนุญาตใครด้วยหรอ
หนูไงคะ เพราะว่าหนูเนี่ยเป็นเมียพี่วีเขา ถ้าเกิดวันหนึ่งคุณแม่เนี่ยเกิดตายหาไป บ้านหลังนี้ก็ต้องตกเป็นของหนู ช่วยเกรงใจว่าที่เจ้าของบ้านในอนาคตด้วยค่ะคุณแม่
มันจะไม่มีทางเกิดขึ้นเด็ดขาดเพราะทุกคนนะเขารู้แล้วว่าแกสันดานชาติชั่วเป็นยังไงเก็บข้าวเก็บของทุกอย่างออกไปจากบ้านของฉันได้ละฉันจะให้เงินแกก้อนหนึ่งคิดว่าอืม เป็นค่าสึกหรอ
คิดว่าหนูอยากอยู่นักเหรอคะ อีตึกแถวซอมซ่อเนี่ย หนูอยากไปจะตายหาอยู่แล้วค่ะอุ๊ยแต่ถ้าหนูจะไปเนี่ย หนูไม่เอาเศษเงินของคุณแม่หรอกนะคะ เพราะหนูจะเอาพี่วีไปด้วย
อุ้ยอีหน้าด้านโอ้ยตายแล้วแกยิ่งอยู่กับน้องวีนานแค่ไหนเขาจะรู้จักธาตุแท้ของแกมากเท่านั้นแล้วเขาก็จะยิ่งเกลียดแกมากขึ้นไปอีกจำไว้นะว่าฉันยังมีอีกร้อยแปดวิธีที่จะกระชากหน้ากากตอแหลของแกออกมาเตรียมตัวไว้ได้เลย
มึงเองอะเหรออีแก่จอมวางแผนอะ มึงงัดออกมาเลย มีอีกกี่แผน มึงงัดออกมาให้หมด กูเนี่ยชักจะสนุกแล้วสิ
สนุกมากไหมฮะเขามัดมึงเหมือนหมูเหมือนหมาเนี่ยมึงสนุกมากไหมบอกไว้ก่อนนะถ้าวันไหนแกทำให้ไอวีมันโกรธขึ้นมาแล้วก็แล้วก็พลั้งมือเนี่ยฆ่าแกตายขึ้นมาฉันไม่รู้เรื่องนะไม่เกี่ยวข้องไม่รับรู้บอกไว้ก่อน
คุณแม่คิดว่าทำให้พี่วีโกรธหนูได้อยู่ฝ่ายเดียวเหรอคะ แล้วถ้าหนู ทำให้พี่วีโกรธแม่ขึ้นมาบ้างล่ะคะ
นี่มึงจะยุให้ลูกฆ่าแม่อย่างนั้นเหรออีจังไร
ก็ไม่รู้สิคะ คุณแม่เลี้ยงพี่วีมายังไงเหรอคะ เขาก็เป็นผลผลิตของคุณแม่นั่นแหละค่ะ อุ๊ยทำหน้าแบบเนี้ย ก็คงกลัวว่าลูกชายจะฆ่าตัวเองขึ้นมาจริงๆเหมือนกันละสิ แต่ถ้าคุณแม่เกิดตายหาจากน้ำมือพี่วีขึ้นมาแล้วก็ คุณแม่ช่วยรู้ไว้เลยนะคะ ว่ามันเกิดจากความประสาทแดกของคุณแม่นั่นแหละค่ะ
นี่ปากดี
อีแก่ ใกล้จะลงโลงอยู่แล้ว มีแรงตบได้เท่านี้เองเหรอ
หืม นี่
เฮ้ย
ทำอะไรอ่ะ
หัวเราะอะไรอีบ้า
เพิ่งรู้เหรอ ว่ากูมีอีกชื่อเล่นหนึ่ง ชื่ออีบ้า
ดูสินะ อย่านะอย่านะอีทองดีอย่านะ
อย่าทำนะ
มึงหยิบพวกแก